ตะลิงปิง หรือที่ชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสตูลเรียกว่าลูกหลีหมิงนะคะ แต่ละบ้านค่ะจะมีต้นตะลิงปิงบ้านละ 1-2 ต้นสำหรับไว้ทำอาหาร เนื่องจากในแต่ละปีผลจะออกดกมากค่ะ ซึ่งที่บ้านของนางนฤมล สัสดี อยู่ที่หมู่ 10 บ้านทุ่งพัฒนา ตำบลควนสตอ อำเภอควนโดน มีต้นหลีหมิงหรือตะลิงปิงอยู่หลายต้น ผลดกจนไม่รู้จะนำไปทำอะไรนะคะ นางนฤมลจึงนำมาทำแช่อิ่มขาย ปรากฏว่าขายดีจนผลิตไม่ทัน จึงต้องขายต้นพันธุ์ให้กับเพื่อนบ้านช่วยปลูกและเก็บผลผลิตนำมาขาย โดยรับซื้อกิโลกรัมละ 10 บาท นอกจากนี้ยังขยายพื้นที่ปลูกอีก 2 ไร่เพื่อรับออเดอร์ที่ยาวข้ามปีค่ะ นางนฤมล สัสดี เจ้าของตะลิงปิงแช่อิ่มอบแห้งนะคะ ได้เล่าให้ฟังว่าแรกเริ่มก็ทำแช่อิ่มในรูปแบบชาวบ้านขายกันในพื้นที่จังหวัดสตูล จากนั้นก็ขายทางเฟซบุ๊กนะคะ เมื่อออเดอร์มากขึ้นวัตถุดิบมีไม่เพียงพอจึงขยายพื้นที่ปลูกและไปดูงานการทำแช่อิ่มจากผลไม้รสเปรี้ยวค่ะ จากนั้นก็นำมาปรับกับลูกตะลิงปิง พร้อมกับนำมะดันมาปลูกเพิ่มทางเลือกอีกชนิดหนึ่ง นอกจากนี้นะคะก็นำพันธุ์มาขายให้กับเพื่อนบ้านปลูก โดยมะดันกิ่งพันธุ์ต้นละ 100 บาท ส่วนตะลิงปิงต้นละ 60 บาท 20 บาท และ 3 ต้นร้อยนะคะ ตะลิงปิงปลูกง่ายค่ะ เพียง 1 ปีก็ให้ผลผลิตเต็มต้นแล้วนะคะ โดยรับซื้อลูกตะลิงปิงแบบตัดขั้วมาแล้วนะคะ กิโลกรัมละ 10 บาทค่ะ แบบไม่ตัดขั้วกิโลกรัมละ 5 บาท ชาวบ้านในพื้นที่ต่างปลูกและเก็บมาขาย มีรายได้วันละ 150 บาทถึง 200 บาทค่ะ เป็นรายได้เสริม เพราะตะลิงปิงมีผลดกค่ะ และรับซื้อไม่อั้นนะคะ ตอนนี้ตะลิงปิงอบแห้งที่ผลิตได้นะคะ ก็ยังผลิตไม่เพียงพอค่ะ โดยตะลิงปิงสดนะคะ 5 กิโล เมื่อนำไปแช่อิ่มอบแห้งแล้วเหลือ 1 กิโลค่ะ เหลือ 1 กิโลค่ะ ขายปลีกกิโลกรัมละ 380 บาท ครึ่งกิโล 200 บาท ขายส่งขั้นต่ำ 10 กิโลขึ้นไปนะคะ ก็จะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ 250 บาทค่ะ และมีถุงขนาดเล็ก 50 กรัม ขาย 4 ถุง 100 บาทนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการขายส่งเพื่อนำไปทำแบรนด์เองค่ะ ลูกค้าก็เป็นลูกค้าทั่วประเทศนะคะ รวมทั้งมีลูกค้าจากต่างประเทศด้วย ตะลิงปิงแช่อิ่มอบแห้งหากนำไปแช่ช่องฟรีซเก็บได้ตลอดทั้งปีค่ะ แต่หากแช่ตู้เย็นอยู่ได้นานกว่า 6 เดือนนะคะ ซึ่งขั้นตอนการปลูกรวมไปถึงการผลิตไม่ใช้สารเคมีหรือสารกันบูดใดๆนะคะ และอีกตัวที่ต่อยอดจากตะลิงปิงคือมะดันค่ะ ตอนนี้นะคะนำมาทำลอยแก้วและดองเกลือขายกระปุกละ 20 บาท และอยู่ในขั้นตอนการทดลองทำแช่อิ่มอบแห้งเหมือนกับตะลิงปิงค่ะ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าตะลิงปิงที่ผลผลิตมีไม่เพียงพอนะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นลูกตะลิงปิงหรือว่าลูกหลีหมิงที่นำมาอบแห้งนะคะ ก็จะแพ็คแบบนี้นะคะ ส่งขายให้กับลูกค้าค่ะ หากใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อไปได้ทาง Facebook นฤมล ปดุกาสัสดีค่ะ หรือโทร 0864517019 ค่ะ